สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวมังกรลัคนามังกรจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกนะครับสำหรับชาวมังกรได้เป็นไพ่ Three of Cups แล้วก็เป็นไพ่ The Tower อ่า King ถือไม้ Two of Wands ใบสุดท้าย Devil นะครับโอ้ก็ยังไม่พ้น Devil เนาะอืมชาวราศีมังกรลัคนามังกรอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนิดนึงนะเวลาคิดตัดสินใจทำอะไรควรที่จะมีแบบในเรื่องของความเป็นระเบียบแบบแผนกับความคิดก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเราสับสนเรามีความรู้สึกที่คิดเยอะหรือเรามีปัญหาในเรื่องของ mindset ต่างๆมันอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นหลงทางได้นะครับอันนี้เราต้องพิเคราะห์พิจารณาให้ดีกับในเรื่องของการตัดสินใจนะครับเพราะว่าไพ่มันขึ้น The Tower ด้วยนะแสดงว่าชาวมังกรต้องระมัดระวังเรื่องของสภาวะอารมณ์ความรู้สึกนะในช่วงแรกอะครับดาวอังคารเนี่ยโคจรถอยหลังขึ้นไปในเรือนอริอันนี้ยังไม่เท่าไหร่เนาะแต่ดาวอังคารกำลังจะเดินหน้าลงขึ้นลงมาแล้วแล้วมาเล็งกับลัคนาของชาวมังกรอันนี้อาจจะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจได้เพราะดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งโทสะจริตนะหมายถึงการใช้อารมณ์นั่นเองในช่วงประมาณครึ่งครึ่งเดือนของ เดือนเมษายนนะครับก็คือวันสงกรานต์นั่นแหละประมาณนั้นอันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการคิดการตัดสินใจนิดนึงนะครับในการที่เราอาจจะมีประเด็นและปัญหาให้เราต้องแบบ ปรับหรือเคลียร์กันสักเล็กน้อยเนาะเพราะว่าปัญหาเนี่ย The Tower มาบางครั้งเนี่ยมันมาพร้อมกับไพ่ Devil เนาะ Devil เนี่ยมันหมายถึงปัญหาความรู้สึกกับความรักความทับซ้อนในเรื่องของความสัมพันธ์ความไม่ชัดเจนใดๆนะมันทำให้เรามีความรู้สึกแบบโมโหฉุนเฉียวมีปัญหานะครับมี negative กันอะไรประมาณนี้นะมันก็เลยทำให้เราต้องแบบดูแลในเรื่องของความคิดของความรู้สึกของตัวเราเองก่อนพยายามมองการไกลกับในเรื่องของความรู้สึกคิงถือไม้นะครับคิงถือไม้หมายถึงมองการไกลมองอะไรให้มันดูแบบ ต้อง ต้องค่อยเป็นค่อยไปเพราะถ้าเกิดเราแบบ จะเอาตอนนั้นจะเคลียร์ตอนนั้นมันก็ได้นะถ้าเราไม่ใช้อารมณ์แต่ถ้าเราใช้อารมณ์นะครับบอกเลยว่าเคลียร์ตอนไหนก็คือ อย่างเงี้ยแหละ Tower ปังพังนั่นแหละนะครับ อันนี้เราต้องพยายามตัดสินใจดูแบบให้มันดูชัดเจนกว่านี้แล้วค่อยตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง Two of Wands นะครับ บางครั้งคุณก็มีระเบียบแบบแผนมีความคิด มีในเรื่องของการเพิ่มพูนความรู้สึกสิ่งต่างๆอยู่ แต่ก็คงต้องแบบ ดูแลในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้มากกว่านี้ Three of Cups คือไพ่ที่ตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการที่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรในช่วงเนี้ยอาจจะดูมีข่าวดี มีในเรื่องของการได้พักผ่อนหย่อนใจ มีโอกาสที่เราอาจจะไปท่องเที่ยวไปทริปต่างๆได้นะครับ อาจจะเป็นเพราะมันกินในช่วงวันสงกรานต์เนาะ เพราะครึ่งเดือนแรกของเดือน เมษายนมันก็จะกินในช่วง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อะไรเงี้ยประมาณถึง สิบห้า พอดีเลย ก็คือเรนจ์ในวันสงกรานต์เนาะ มันก็อาจจะมีโอกาสของเราไปเที่ยวไป สังสรรค์กับเพื่อนหรือว่าไปแบบเล่นน้ำไปอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ มันก็เป็นข่าวดีอย่างหนึ่งด้วยแหละ หรือว่ามันก็เป็นแบบอะไรที่ดูมีความรู้สึก มีความประทับใจ มีการเพิ่มพูนในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้ได้พักผ่อนแบบนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของไพ่ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมสำหรับชาวมังกรกันบ้าง ขอไพ่เพิ่มเติมนะครับสำหรับชาวมังกรลัคนามังกรจะมีแนวโน้มทิศทางเพิ่มเติมอย่างไรกันต่อ ไพ่ใบแรกแถวล่างเป็น The Magician นะครับ ต้องรู้จักพลิกแพลงเนาะ Page of Swords ว้าว สองถ้วยมาแล้ว King ถือดาบ ใบสุดท้าย แปด เหรียญ อิทธิพลใต้สำรับ โอ้ เป็นไพ่ Eight of Cups ไพ่เนี่ยแบ่งออกเป็นสองประเด็นนะครับว่ามีโอกาสที่ชาวมังกรลัคนามังกร บางคนเนี่ยเลือกที่จะจบและไป นะครับ move on เพราะอะไร เพราะไพ่ The Tower มาพร้อมกับไพ่แปดถ้วย มีความรู้สึกว่าแบบถ้าตกลงกันไม่ได้นะครับ ต่อกันไม่ติดใช้อารมณ์กันและกันบอกเลยว่าไปแน่นอนนะครับ มันมีโอกาสไปได้สูงมากๆเลยเพราะแปดถ้วยเนาะ บางคนอาจจะเป็น long distance relation ด้วยนะครับ เป็นความรักทางไกล ความรักที่อาจจะแบบมีความคิดที่สวนทาง ความคิดที่ไม่มีเวลาให้กับ เอ่อ ความรักที่ไม่มีเวลาให้กับกันและกัน มันมีความรู้สึกที่แบบว่าหงุดหงิดใจ มีการเรียกร้องในเรื่องของความรู้สึก บางคนอาจจะใช้อารมณ์ความรู้สึกเหมือนแบบ มีติดนิสัยแบบเหมือนเด็กๆนิดนึงอะครับ เอาแต่ใจแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ ไม่เขาก็เราอะ อืม ประมาณนั้นแหละนะครับ ก็มีอยู่สองคนอะ ไม่คุณก็เขานั่นแหละนะครับ อันนี้ต้องดูแลสิ่งสิ่งตรงนี้ได้ด้วยนะ แต่ว่ามีไพ่คิงถือดาบ เขาบอกว่าคิงถือดาบเนี่ยกับคิงถือไม้เนี่ยมา แสดงว่าถ้าเรามีวิสัยทัศน์มีความคิดที่ก้าวไกล เราจะมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากๆเลยแต่ความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นั้นน่ะ มันต้องรู้จักอารมณ์อร่วยด้วยนะครับ เพราะว่าคิงถือดาบเนี่ยยังรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบานะครับ ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยผิดเป็นผิดนะครับ ไม่เหมือนราชินีถือดาบ อันนั้นคือแบบเที่ยงตรงเที่ยงธรรมเกิน แต่อันนี้คือยังรู้จักที่จะปรับและเปลี่ยนแปลงได้ ถ้ามีเหตุผลพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงพร้อมที่จะปรับและเคลียร์เนี่ยคือคิงถือดาบคุณต้องทำแบบนั้นคุณกับเขายังมีโอกาสเป็นคู่กันจากไพ่สองถ้วยนะครับเมจิเชียนคุณอาจจะต้องปรับและเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างเพื่อให้ปรับและเข้ากันให้ได้เพราะว่าในช่วงเนี้ยยังไงไพ่มันขึ้นสองถ้วยก็แสดงว่าคุณยังมีโอกาสที่จะยังเป็นคู่ครองเป็นคนรักเป็นคนที่ดีสำหรับกันและกันได้อยู่เขารักเราเรารักเขานะครับมันเป็นสัญลักษณ์ประมาณนี้ดังนั้นชาวมังกรลัคนามังกรควรที่จะต้องพยายามปรับและแก้ไขปัญหาอย่าให้แบบใช้อารมณ์กันจนท่านจบและเดินจากกันไปก่อนนะครับแบบนี้อืมคุณต้องพยายาม เคลียร์ความรู้สึกในเรื่องของภาวะอารมณ์ของตัวคุณเองก่อนเนาะเพื่อที่เราจะได้แบบปรับเปลี่ยนแปลงมุมมองความคิดเพราะความรักสุดท้ายอ่ะถ้าคุณยังมีความรู้สึกที่ยังอยากมีเขาอยู่บ้างอ่ะยังแคร์เขาอยู่อ่ะนะครับหรือคุณยังอยากสะสางคุณยังอยากแก้ไขปัญหาคุณยังอยากมีเขาเนี่ย อันเนี้ยมันยังพอมีโอกาสแต่คุณต้องปรับคุณต้องแก้ไขคุณต้องใช้เวลาคุณต้องแบบเยียวยาหลายๆอย่างนะครับถึงจะไปต่อได้ไม่ใช่ว่าแบบ เลือกอยู่แล้วเขาจะแบบ accept ให้คุณเลยนะจักรวาล accept ให้เลยแบบนี้ไม่ได้นะครับมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะมันก็ต้องปรับมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับถึงจะดีขึ้นเนาะประมาณนี้แต่ถ้าเราอะมีความรู้สึกว่าถ้าเราแบบเออใช้อารมณ์เราแบบพยายามแบบ เขาเรียกว่าไงนะแบบมีความรักความสัมพันธ์อะไรที่มันดูไม่ชัดเจนคุณก็ใช้อารมณ์เลยแบบเด็กๆแบบอยากจะเคลียร์ก็เคลียร์อยากทำก็ทำอยากพูดก็พูดอะไรแบบเนี้ยโดยการใช้อารมณ์แบบเนี้ยมันจะจบลงซะก่อนนะครับต่อให้คุณไม่อยากจบมันก็ต้องจบนะเพราะถ้าเราใช้อารมณ์เกินไปนะครับอย่างที่บอกว่าดาวอังคารจะโคจรมาทับในเรือนคู่เพราะดาวอังคารเนี่ยถึงแม้จะได้ตำแหน่งนิดนะครับแต่ดาวอังคารเนี่ยนะจะส่งกระแสสัมพันธ์ไปถึงดาวเสาร์ด้วยอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังมันจะเกิดไพ่ The Tower เกิดขึ้นในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยบอกเลยว่าเหมือนกันกับไพ่ The Tower คือมีโอกาสแตกหักกันได้นะถ้าคุณใช้อารมณ์นะครับในการตัดสินใจในช่วงประมาณสักสงกรานต์นี่แหละประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยควรที่จะต้องแบบระงับอารมณ์และโทสะก่อนนะครับแล้วค่อยๆปรับค่อยๆเคลียร์เนาะความรักความสัมพันธ์อาจจะยังมีข่าวดีถ้าตัวคุณเองมองกันไกลอย่างที่บอกไปพยายามตัดสินใจโดยการที่เราต้อง คิดทบทวนมากๆดูสถานการณ์ก่อนเคลียร์กันก่อนแล้วค่อยตัดสินใจเพราะถ้าเกิดเราอะเคลียร์กันได้มันไปต่อได้แต่ถ้าเราอารมณ์อร่วยได้เนี่ยมันยิ่งไปต่อได้ดีขึ้นแต่ถ้าเราแบบว่าอะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่เอาแบบแค่อยากให้เขาเลิกอย่างเดียวให้เขาแบบยุติอย่างเดียวเลยบอกเลยว่ามันไม่จบง่ายๆนะครับมันต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะมันจะจบลักษณะของการที่เราเออเราจะ move on ไปซะมากกว่าแบบนี้ บางคนอาจจะไม่สนไม่แคร์ก็ได้ เพราะมีความรู้สึกว่า toxic เกินไป ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมฉันต้องมายอมรับกับอะไรก็ไม่รู้อะไรแบบเนี้ยนะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไร คุณอยากจบก็จบไปเลยนะครับ มันจะได้แบบไม่ต้องค้างคาใจ โอเค คุณจบไปเลย เราจะได้เริ่มต้นใหม่สำหรับคนอื่นที่ดีกว่าก็ได้ ถ้าเกิดคุณคิดว่ามันเสียเวลาจะต้องมาทำให้ชัดเจนแบบนั้นแบบนี้ คนเรามันไม่เหมือนกันนะครับ คืออยากจะบอกนิดนึงสำหรับใครที่มาฟัง บางคนอาจจะบอกว่าทำไมคุณบูต้องเชียร์ให้คนอยู่ต่อ ทั้งที่เขามีคนอื่น ผมไม่ได้เคยเชียร์ให้ใครอยู่ต่อ ผมพูดทางเลือกให้กับตัวคุณเพราะหลายคนที่เขามาปรึกษาผมเนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องการอยู่นะ เพราะเขายังแบบยังรักเขาอยู่ยังลืมไม่ได้ยังเคลียร์ไม่ลง ขนาดเขาบอกเลิกแล้วอ่ะยังเคลียร์ไม่จบอ่ะเขายังมีความรู้สึกว่ามันยังติดค้างในใจอ่ะคิดดูนะ คนที่ไม่เคยเป็นนักพยากรณ์คุณจะไม่คิดแบบผมหรอก ถ้าเป็นผมผมก็คิดแบบคุณครับ ว่าทำไมเราต้องมาทนทำไมเราต้องมารอ เออมันเสียเวลาแบบนั้นเป็นต้น แต่คุณต้องเข้าใจนะครับ คนเราไม่เหมือนกันเนาะผมไม่ได้อยู่บทบาทหน้าที่ของคนคนหนึ่งที่มาแสดงออกเหมือนคุณ แต่ผมอยู่ในณจุดกึ่งกลาง ผมต้องให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ อันนี้ขอให้เข้าใจเนาะ อันนี้พูดคร่าวๆให้ฟัง คือความรักอ่ะมันไปได้นะ ถ้าคุณรู้จักที่จะแบบรักเสียสละและแคร์กันบ้างนะ คำว่าเสียสละไม่ได้ว่าสีทนได้เครียดแบบเสียสละทุกอย่างนะครับ ไม่ได้แบบนั้น คำว่าเสียสละหมายถึงว่าตัดไปอะไรที่มันแบบเล็กๆน้อยๆก็ตัดไป เพราะบางทีเราอาจจะปนกันไปหมด มัดรวมกันไปทุกอย่างเหมารวมไปทั้งหมดเลย แบบนั้นไม่ได้ เพราะว่าความรักมันยังขึ้นสองถ้วย ยังไงก็ต้องให้โอกาส ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเรายังอยากไปต่อ ยกเว้นแต่คุณจะตัดจบคุณก็จบเลยนะครับ อันนี้มันก็ไปอีกเรื่องหนึ่งเนาะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนการอ่านไพ่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะแบบบอกแล้วว่ามันมีโอกาสที่จะสำเร็จได้แต่ไม่ทุกคนนะครับ ใครที่ยังอยากไปต่อนะ เราควรจะต้องพยายามแบบจริงจังกับความสัมพันธ์แต่แบบเขาเรียกไงเดี๋ยว คือไม่ไม่ควรแบบกดดันอะแต่ว่าค่อยเป็นค่อยไปแล้วกัน แล้วความรักจะไปต่อได้ ถ้าเราประคับประคองไปนะครับ ก็เปลี่ยนแปลงไปอีกนิดหนึ่งเนาะสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงทุกคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวม แต่ต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำรบกวนดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ได้ที่ boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ